ตัวเองเข้าไปจริงๆ ว่ากันว่าเสือไม่สามารถกินลูกของมันได้ แล้วทำไมพ่อปลาอโรวาน่าถึงทำแบบนี้ หรือมันจะหิวโหยจริงๆ เมื่อดูถึงตอนจบ ผมจึงเข้าใจเจตนาดีของพ่อปลาโรวาน่า เรื่องราวเริ่มต้นจาก คู่รักปลาอโรวาน่าที่รักกันมานานถึง 7 ปี ในที่สุดผลแห่งความรักของพวกมันก็ผลิดอกออกผล ด้วยพลังของแม่ปลาอโรวาน่าทำให้ไข่ปลาพุ่งออกมาจากท้อง เห็นว่าแม่ปลาคลอดแล้ว พ่อปลาก็ว่ายขึ้นสู่ผิวน้ำเพื่อหายใจ จากนั้นมันก็มาดูไข่ปลา แล้วอ้าปาก เริ่มกลืนไข่ปลาทีละฟองเข้าไป บางทีคุณอาจจะสงสัย พ่อปลาทำไมต้องกินไข่ปลาที่เพิ่งคลอด แต่ในความเป็นจริงแล้ว พ่อปลาอโรวาน่าไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายลูก ในทางตรงกันข้าม มันทำสิ่งนี้เพื่อปกป้องลูกๆเหล่านี้ ความเป็นจริงแล้ว ไข่ของปลาอโรวาน่ามีความเปราะบางมากหลังคลอด นอกจากสภาพแวดล้อมทางน้ำที่ซับซ้อนแล้ว ไข่ปลาตัวเล็กๆ ก็ต้องระวังการโจมตีจากศัตรูด้วย ดังนั้นปากของพ่อปลาก็กลายเป็นที่หลบภัยที่ปลอดภัยที่สุด และพ่อปลาก็ไม่ได้กลืนลงไปในท้อง แต่เก็บไว้ในปากเป็นเวลา 50 วัน ใน 50 วันนี้พ่อปลาจะไม่สามารถกินอะไรลงไปได้เลย แม้กระทั่งน้ำก็ไม่ได้ คุณคงจินตนาการได้ว่ามันยากลำบากแค่ไหน แต่ถึงอย่างนั้น พ่อปลาก็ทำงานหนักโดยไม่บ่นสักคำ ไม่ใช่เพื่อสิ่งอื่นใด เพียงแค่อยากให้ลูกปลอดภัย มาสู่โลกนี้ด้วยสุขภาพที่ดี นี่คือหน้าที่ของพ่อปลาโรวาน่า แม้ว่าผู้เป็นพ่อจะอดตายก็ตาม แต่ต้องให้ลูกมีสภาพแวดล้อมที่ดี ถ้าคิดว่าพ่อปลาอโรวาน่าเก่งให้กด 66 เพื่อให้แน่ใจว่าลูกๆจะไม่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง พ่อปลาจะนับจำนวนลูกๆทุกครั้ง แต่ทุกคนก็รู้ว่าปลามีความจำเพียง 7 วินาที ดังนั้นพ่อปลาน่าจะนับแบบนี้เป็นเวลา 50 วัน นับแล้วนับอีก หลังจากผ่านไป 50 วัน แต่พ่อปลายังนับไม่ถูก แต่ถึงเวลาที่ลูกๆจะต้องเกิดแล้ว ปลาอโรวาน่าตัวน้อยว่ายออกจากปากพ่อทีละตัว ลูกปลาน้อยดูสุขภาพดีมาก ทุกตัวมองโลกด้วยดวงตาเบิกกว้าง และเมื่อใดก็ตามที่เวลานี้มาถึง หมายความว่าพ่อปลาโรวาน่าต้องบอกลาลูกๆด้วย เนื่องจากไม่ได้กินอาหารเป็นเวลาถึง 50 วัน ทำให้ร่างกายของพ่อปลาอ่อนแอมาก มันค่อยๆอ้าปาก เฝ้ารอความตายมาเยือนอย่างเงียบๆ แต่ทุกสิ่งที่ทำเพราะความเต็มใจ บางทีนี่อาจเป็นภารกิจหน้าที่ของผู้เป็นพ่อ เช่นเดียวกับเมื่อเรามีชีวิตที่ดี เราไม่เคยรู้ว่ามีพ่อที่เป็นผู้ให้อย่างเงียบๆอยู่ข้างหลัง